เออโอ้สมาชิกสมาชิก สมาชิกบ่ได้สมาชิกข้อยลืม ต่อสมาชิกให้ ข้อยไปเติมเงินเข้าก็เลยไปต่อสมาชิกให้ ออกไปข้างนอกไปเติมเงินเข้าไป เลยไปต่อสมาชิกให้ ผู้ใดข้อยเคยไปต่อให้ข้อยก็ไปต่อให้ เพราะว่าข้อยไป อั่น คอมเมนต์แล้วสมาชิกบ่ขึ้นข้อยเลยว่าเอ้ามันเบิดเดือนแล้วตอนนี้ ก็เลยออกไปเติมเงินเข้าโทรศัพท์ แล้วค่อยไปนั่น ของผู้กองข้อยก็ไปต่อให้เพิ่นแล้ว ข้อยไปเป็นสมาชิกผู้ใด ข้อยก็สิไล่ไปต่อให้เรื่อยๆล่ะ ต่อบ่เซาดอก ข้อยลืมมื้อของของผู้กองเลาอั่นหักบัญชีเลาเลยเดะเลาบอก เลามาเป็นสมาชิกข้อยสามเดือนเนาะ ข้อยก็ไปเป็นสมาชิกเลาคือกันแต่พัดเลาเลามาให้ข้อยข้อยก็ไปเป็นสมาชิกให้เลาคือเก่า คันครบแล้วก็สิอั่นหารางวัลให้เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยสิหารางวัลแจกให้ สมาชิก หารางวัลไปให้สมาชิกผู้ใดมาเป็นสมาชิกสิหารางวัลให้ จะเอารางวัลคืนให้สมาชิก ผู้ใดมาสมัครเป็นสมาชิกก็สิให้รางวัลเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมันเป็นรางวัลมันเป็นกำลังแรงใจให้ บ่ทันได้ ผ่านบ่ทันแจกรางวัลดอกตอนนี้ผ่านแล้วค่อยแจก ป้าศรีบ่บอกข้อยว่าป้าเดือนนั่น อย่าแจกของเถาะแจกเป็นเงินซะพะนะ <laughs> อย่าแจก <laughs> อย่าแจกของแต่แจกเป็นเงินซะพะนะ <laughs> จั่งค่อยได้ใช้ว่าซั่นว่า <laughs> บอกข้อยแจกเป็นเงินซะพะนะ <laughs> ข้อยก็อยากหัวอยู่ แจกเป็นเงินติพี่น้อง <coughs> ซั้นก็แจกทั้งเงินทั้งของแล้วแม่นสิบ่ดีสิได้ทั้งของได้ทั้งเงิน แจกเป็นทั้งเงินทั้งของเป็นหยังสิบ่ดีกว่าติ แม่นบ่ลุงมิตรแจกทั้งเงินทั้งของเนาะ ได้อั่น YouTube อั่น คลิป <laughs> คลิป คลิปหนึ่งสามพันสี่พันคือกันกับผู้อื่นใครอยู่ตั่ว คลิปละสามพันสี่พันนี่โอ้ยบ่ว่าแล้วข้อยแจกอะข้อยบ่ต้องยากแล้วข้อยแจกคักๆคันคลิปข้อยปังหาเงินได้จากพี่จากน้องเราก็สิแจกคือเก่าล่ะพี่น้องว่าแต่คลิปปัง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 ลางเที่ยข้อยก็ไปบ่ทันไลฟ์ดอกเพราะว่าข้อยคาเฮ็ดงานบางครั้งข้อยก็คาเฮ็ดงานบางทีข้อยก็เอาคาอั่นเอาไปเบิ่งผู้อื่นจั่งซี้เขาเจ้าขึ้นไลฟ์ก็บ่โทมจังหวะกันไปเบิ่งผู้อื่นคาเพิ่นโทมจังหวะเขาเจ้าขึ้นไลฟ์ก็บ่ทันกันมันหลายคนไปบ่ทันไลฟ์ก็ไปย้อนหลังเอาพี่น้องขอบคุณเด้อสองล้านดวงใจพี่น้องขอบคุณสองล้านดวงใจ